โอเค รีวิวกระเป๋ากล้อง ข้างในนี้มีอะไรบ้าง ช่องแรกข้างหน้า พาสปอร์ตสองเล่ม พาสปอร์ตไทย พาสปอร์ตออสเตรเลีย SSD Memory Card ของ Samsung อันนี้ 1 TB อัดเต็มไปด้วยหนังโป๊ นี่นางแบบเบียดกันแน่นเลย แบตเตอรี่กล้อง card reader สายชาร์จ ไม่มีแล้ว โอเค ช่องต่อไป GoPro Editor Edition ขา ตัวกล้อง ตัว Media Mod Light เข้าไปซะ เวน และกล้อง Mimo กล้อง Pocket DJI Pocket อันนี้เป็นกล้อง 360 ไว้ถ่ายรอบตัว ถ่ายปุ๊บแล้วก็มันจะเห็นรอบตัวเลยทีเดียว X2 Insta 360 X2 ซื้อตอนนั้นราคาถูกมาก อันนี้ก็จะเป็นหัวชาร์จแบตเตอรี่กล้อง อันนี้เป็นตัวถือกล้อง ขากล้อง อันนี้เป็นกล้อง A6400 พร้อมเลนส์ kit lens นี่เลนส์ถูกๆที่มาพร้อมกล้อง 16 อะไรวะ 16-50 16-50 และอันสุดท้ายท้ายสุด อันนี้คือเลนส์ Sigma 16 มิล f 1.8 ไว้ถ่ายมุมเลนส์กว้าง จบการรีวิว